สามพี่น้องดีแลนเดมี่และดีออน character ต่างกันหมดเลยโดยเฉพาะน้องเดมี่สาวคนเดียวของบ้านขวัญใจแฟนคลับทั่วไทยทั้งความน่ารักความขี้เล่นไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูเต็มไปหมดซึ่งคุณแม่ลีเดียสรันรัตน์ได้เผยถึงนิสัยของลูกสาวว่าคนนี้เขาจะมีแบบกวนๆชอบแกล้งคนนู้นคนนี่เดี๋ยวนี้รู้จักโกหกซึ่งซึ่งหน้าแล้วหรือเอาของไปซ่อนเดมี่ไม่มีไม่เห็นไม่รู้ไปไหนแต่เขาจะมองเราหน้ากวนๆทะเลนทะเลนขี้แกล้งล่าสุดสาวน้อยเดมี่ขอพักความแสบความซนไปทำงานถ่ายแบบสุดน่ารักช็อตนี้ FC ใจว้าวุ่นกับรอยยิ้มสดใสของสาวน้อยที่ทำโลกสว่างจ้าดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นสามพี่น้องดีแลนเดมี่และดีออน character ต่างกันหมดเลยโดยเฉพาะน้องเดมี่สาวคนเดียวของบ้านขวัญใจแฟนคลับทั่วไทยทั้งความน่ารักความขี้เล่นไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูเต็มไปหมดซึ่งคุณแม่ลีเดียสรันรัตน์ได้เผยถึงนิสัยของลูกสาวว่าคนนี้เขาจะมีแบบกวนๆชอบแกล้งคนนู้นคนนี่เดี๋ยวนี้รู้จักโกหกซึ่งซึ่งหน้าแล้วหรือเอาของไปซ่อนเดมี่ไม่มีไม่เห็นไม่รู้ไปไหนแต่เขาจะมองเราหน้ากวนๆทะเลนทะเลนขี้แกล้งล่าสุดสาวน้อยเดมี่ขอพักความแสบความซนไปทำงานถ่ายแบบสุดน่ารักช็อตนี้ FC ใจว้าวุ่นกับรอยยิ้มสดใสของสาวน้อยที่ทำโลกสว่างจ้าดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้น